นางแย้มค่ะเพื่อนๆ เป็นนางแย้มบ้านนะ หอมหอม สวยหอมแบบชื่นใจมาก หอมตลบบ้าน ชอบมากๆเลยค่ะเพื่อนไม่มีอะไรที่ชื่นใจไปมากกว่านี้ละ ดูใบของนางแย้มบ้านนะ โอ้ยสวยอ่ะหอมอ่ะ พอดีต้นนางแย้มต้นนี้อ้อปลูกเอาไว้ใต้ต้นละมด นี่ละมดก็สวยมาเลยนั้นเพื่อน ใครสนใจอยากจะได้ละมดก็สั่งได้นะอ้อมีกิ่งทาบนะคะนี่ละมดนะคะ ใหญ่นะอ่ะว่าจะไอ้นี่มาดูละมดนี่เมาใหญ่ใหญ่นะคะ อ่ะมาด้วยเรื่องนางแย้ม ใครสนใจอยากจะได้ต้นนางแย้มไปปลูกอยากได้เมล็ดพันธุ์ 0876069955 ID Line AUNGSARA09 อังสรา09กับนางแย้มบ้านขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ